เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินลืมปิดก๊อกน้ำ คนเกิดวันอาทิตย์มีรายได้เข้ามาจริง แต่ค่าใช้จ่ายออกเรื่อยๆ เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหนื่อยหน่อย เพราะทำอะไรหลายอย่างพร้อมๆกันแถมบางคนอาจจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้อีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่สำหรับคู่ของคุณอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยหวานกันสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดยังโสด เพราะตอนนี้คุณมองเรื่องความก้าวหน้ามากกว่าเรื่องความรักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง เรื่องการเงินไม่ต้องกังวลจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ เรื่องของการงานคุณจะเหนื่อยหน่อย หัวใจเต้นรัวๆเลย แต่ก็คุ้ม เพราะความสำเร็จมาแบบอลังการงานสร้างเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่สุขบ้างทุกข์บ้างปนๆกันไป แต่สุดท้ายแล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ส่วนคนโสดมีดวงโสดแล้วรวย เพราะไม่ต้องมีภาระใดๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินหวังพึ่งพาเรื่องโชคลาภก็ต้องพึ่งพาในงวดถัดไป เพราะงวดนี้ฝากความหวังไว้กับลำแข้งลำขาก่อน เรื่องของการงานช่วงนี้ดาวรุ่งพุ่งแรง แม้ว่าจะพึ่งพาใครไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะคุณสามารถทำให้สำเร็จได้หากมีความมั่นใจเส้นชัยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ดูเหมือนความรักเริ่มแปลเปลี่ยนกลายเป็นความผูกพันไปแล้ว ส่วนคนโสดยังต้องอยู่เหงาๆคนเดียว ไม่ต้องเศร้า เพราะเพื่อนฝูงมาล้อมรุมมากมายสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดี มีรายได้ไหลเข้ามาหากหวังเรื่องผลประโยชน์หรือโชคลาภต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานความสำเร็จความสมหวังและความสุขกำลังจะจ่อคิวเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลในทุกๆด้านของชีวิต ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่กับคนที่ศีลเสมอกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณดี แม้ว่าเงินก้อนใหญ่จะยังไม่มา แต่ก็ไม่เดือดร้อนอะไรอย่างแน่นอน เรื่องของการงานดวงดีไม่มีใครเกินใคร การทำงานกำลังจะรุ่งเรืองสุดขีดน้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก เพราะโอกาสมีจำกัดแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าบางทีจะมีแวบๆออกนอกเส้นทางบ้าง แต่ในใจยังมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดโสดก็ดีอยู่แล้ว ถ้ามีชีวิตคู่แล้ววุ่นวายจะมีไปทำไมสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ช่วงกอบโกย ยิ่งขยันเท่าไหร่ก็ยิ่งรวยไวเท่านั้น เรื่องของการงานดวงการงานของคุณดำเนินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะช้าหน่อยแต่ก็มั่นคงดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ รักเดียวใจเดียว ถึงมีปัญหาไม่นานก็จะหายไปในที่สุดส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน รายจ่ายเริ่มต่อแถวเข้ามาเต็มแล้วแต่รายได้มีน้อยเต็มทีเรื่องของการงานผลลัพธ์จากความทุ่มเทและความเพียรพยายามกำลังจะปรากฏขึ้นในไม่ช้าแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่อาจจะต้องปรับจูนกันเยอะหน่อยเพราะนิสัยที่ต่างกันมากส่วนคนโสดดวงการงานของคุณจะเด่นกว่าเรื่องของความรักในช่วงนี้ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ